อันนั้นมันอันนั้นมันกาว คือผมแยกไม่ออกแล้วอันไหนกาวเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยกาวที่หลังเนี้ยดูกัน
ดูก่อนดูก่อน พี วีเลยไหมเออพีวีเลยวะ
เอาว่ะพีวีเลย เฮีย
อ๋อนี่แต่ละคน
ฮะ ฮะ
เฮะ
ฮะ
ฮะใครอ่ะ
เดี๋ยว ทรงผมคุ้นๆนะเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ อันนี้คือรูปใหม่แล้วปะ
รู้ไหม แต่มันคุ้นๆเมื่อกี้อะ
เหรอเมื่อกี้มองมองไม่ทัน
ทรงผมคุ้นๆนะ
ไม่มีกี่อะไรกันปะ
โอ้ดูไม่ทันแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปย้อน
เฮ้ย
เรียน เฮ้ยตั้งเหินไหม
เฮ้ย นั่นไง
มีมีนา
มีนา กูก็ว่าอยู่ทรงผมคุ้นๆ
มีนาตั้งเหิง วีรชนเหรอ
เฮ้ย
มีนามาแล้วมีนาฟื้นแล้ว
เฮ้ยเอลี่
เฮ้ย
ร่างแบบ
เอลี่หรือมีนา
ร่างใหม่เลย
เอลี่หรือมีนา
ร่างใหม่เลยเอลี่เมื่อกี้เนี่ย
เอ๋ไม่ใช่มีนาใช่ไหม
เอลี่ร่างใหม่เลยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เอลี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมีนา แต่ว่ามีนาตั้นเหินเป็นวีรชน ของลูกใหม่
เฮีย หูยสัส
ใครอะ บอสใหม่เหรอ
ไอ้เหี้ยมีนาแบบ โคตรเท่อะ
มันถึงมังกรสีทองอะนี่คือบอสใหม่แน่เลย
วิแต่มีนาเท่มากเลยนี่ไงเอลี่เนี่ยเห็นเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยเอลี่แบบเอลี่จริงๆอะ
เอลี่ โคตรเอลี่
เอลี่แบบเอลี่จริงๆ <laughs> เฮ้ย
มองไงก็เอลี่
เป็นเอลี่แบบนี่นี่นี่ collab ปะเนี่ย แบบเอลี่แบบเอลี่จริงๆอะ ไอ้สัส
เอลี่แบบเอเอเอลี่แบบ เอลี่อ่ะ
เอลี่แบบใจเอลี่แบบเอลี่อะงงปะ
เอลี่เฟสอ่ะ แบบเซนาคือเอลี่เฟสอ่ะ
เอลี่แบบ Hatcher of Human อะ ไอ้เชี่ย โอ้ดิ
นี่ไง ออกมาเลย
โอ้โหมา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 
ออกสปอยมาเลย ออกสปอยมาเลยฮะ
ขอขอดูเต็มอีกที
ชื่อมึงเป็นไทยแต่มึงไม่มีทับไทยอีกอย่างวะ
เออ โอ้โหโอ้โหเนี่ยผมบอกแล้วมันคุ้นๆมีนา
เห็นไหมดูหน้าดูเบียวๆแบบแบมอะ
มีนาดูแบบดูแบบดูอะ
ดูเบียวๆอะ
ไม่ใช่เหรอจะเป็นแบมเหรอวะ โอ้โหนี่คือแบบ อันนี้คือ Infinity War เฟสแรกใช่ไหม
เนี่ยมังกรใช่ไหม
เออว่ะนั่นคือเฮ้ย
มังกรทองเนี่ยใช่ไหม
อืมไม่ มันจะเป็นมีนาแบบแบมจริงเหรอวะ
มันสวย
เนี่ยเอลี่แบบเอลี่
เอลี่
เอลี่แบบเอลี่
เฮเชลฟิวแมน นี่แต่ละรูปมั้ง
นั่นถึงผมนั่นถึงผมสั้น
ใช่ไหม ตั้งแต่ชุดไหน
ไม่ใช่เป็น costume เหรอ
มังกรทองนะตั้งแต่มังกรเขียว
โอ้เป็น skin มังกรปะ
เนี่ยนะมังกรทอง ออกใหม่ชุดใหม่
เนี่ยโอ้โห
สวย
โอ้โหเฮ้ยแบบไอ้ move เนี่ยมันคือเอลี่จริงอะ
เจอ
เออ ผมผมบอกเลยว่า เดี๋ยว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 โอเคมาย้อนดูอันนี้น่าจะเป็นย้อนตั้งแต่เนี่ยไมดีคริสตัลไลท์ออกมาข้าวมี ไฮยาซีนแล้วก็เนี่ย เนี่ยผมถึงบอกมันคุ้นมากเลย
นี่นะ แล้วผมก็ใครวะ
ผมแบบผมแวบแรกแบบมีนาแน่ๆแล้วทำไมเสื้อมันเป็นแบบเป็นรูปปากอย่างนั้นวะ ตรงแขนนะทำไมมันแบบ
เห็นไหมมันดูแบมอ่ะ เห็นไหม
มันแบมก็จริงแต่มันจะเป็นแบมจริงๆเหรอวะน้องมีนาเนี่ยนะ
<laughs> นึกถึงไอ้ตอนอติแล้วหัวเราะหัวเราะรัวๆเลย
แล้วทำไมโลโก้ ทำไมโลโก้เป็นอย่างนี้วะ
ก็เปลี่ยน
เป็นเป็นแต่มันโทนเออว่ะโทนมันแบมมากเลยนะดำแดงอะ บ้ามันจะแบมเหรอวะ อย่าบอกนะ จะพีคมากเลยว่าตลอดที่ผ่านมามีนาคือแบมอะ
<laughs>
มันจะพีคมากนะกูว่าไม่ใช่หรอกอันนั้นมันผมว่ามันหลุดไปแล้วอันนั้นหลุด
หมายหมายหมายถึงแบบ พอได้ไอ้นั่นมาเป็นร่างแบมดิหัวเราะแบบแบมอะ
อารมณ์แบบอารมณ์แบบว่าเอออารมณ์ อารมณ์แบบ เหมือนไอ้นี่ไง เหมือนฟูหัวไงมีร่างฟูหัวร่างแบมแล้วก็
ใช่ใช่
สองสองร่างโอ้โหแม่ง แล้วก็
ลองคิดว่ามีนาพูยัตต้าดีฮะ
จัด
ยัตต้า
โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ย้อนความอันนี้ก็เบียวจนตาย
นี่ก็นี่แต่ละคน
อันนี้ก็ ฝัน อันนี้เควินเบา HonkaiiStarRail กับไพนอน
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้ก็เควินแบบเลือดทุ่มสุดตัวผู้เลือดหยดเดียว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็อะไรกัสใช่ไหม
เนี่ยไลกัสไลกัส แปลว่าไลกัสเป็นบอส
เหมือน
อ่า
บอสสัปดาห์ก็ไม่น่าใช่นะไม่น่าไวขนาดนี้
เชอริด้า อ่านี้ก็ไม่มีอะไรก็มีบทอยู่แล้ว อ่าด้านถึงร่างใหม่
เห็นไหมชุดใหม่
ไม่ใช่เป็น skin
ไม่ใช่ เห็นไหม
เฮียโคตรเท่อะ ทำไมผมนึกถึงเล่ดีวะ
เห็นไหม
แบบเป็นเป็นเล่ขาวเล่ดำอะ
เรแดงอะ
เออเล่ขาวเล่แดง
<chuckles>
แต่ว่าน่าจะเป็นมีนาตอนได้ความทรงจำกลับมาแน่เลย
ข้างหลังนี่คือใครอะอะไรไอ้นั่นอะสกูลัมอะ
เออเดี๋ยวนะ นี่ไงสิบ สิบสามป่ะ
นี่อะไรอะ
สิบสามป่ะเนี่ยอันนี้สิบสามป่ะ สิบสามหรือสิบสอง
สองนี่เหรอ
เออสิบสองแต่ทำไมถ้ามีเอลี่ไปด้วย <laughs> มีเราไปด้วย สิบสอง เออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองเออสิบสอง โอ้โห โอ้โห
สวย
อย่าบอกนะว่า เอลี่แม่งมาทรงแบบแซมอ่ะ คือเอลี่อ่ะตอนไม่สู้เป็นร่างเด็กพอเข้าซีนสู้เป็นร่างโตเงี้ย เออทำ แล้วแล้วมีนาเป็นใครวะทำไมพอพอแบบเป็นเป็นอย่างนี้วะ แล้วจะเป็นตลอดไหมเนี่ย มีนาจะเป็นอย่างนี้ตลอดป่ะแล้วแล้วโลโก้เกม
ด้านหลัง
Star Rail ก็เปลี่ยน เป็น <laughs> มีนาร่าง อุ้ยเท่นะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
มีคนสวย
โอ้มันใช่เลยอ่ะ
ตั้งแฮชเชอร์อะ
ผมว่าแม่งแบบ
มองไงก็ตั้งแฮชเชอร์
ผมว่ามันสนอง need อาจารย์ไก่มากๆเลยนะร่างเนี้ย
เดี๋ยวจานไก่นี่ไงสลักชื่อไซรีนอีกข้างในแว่น
เออ คือแบบมันโคตรสนอง need คือผมสัมผัสได้เลยว่าอาจารย์ไก่แม่งสนอง need ตัวเองมากๆเลยนะการเอาเอลี่ร่างนี้มา
เนี่ยแต่ละรูปอ่ะ
คาบก้าแก๊งไอ้นี่ แก๊งคุณคุณเห็นปะขวาขวาบนอ่ะ
โอเค
มันเป็นแก๊งแบบว่านักล่าสเตอร์รอนทำไมอ่ะแบ็กสวอน
เดลอน เกี่ยวอะไรกับไอ้นี่อ่ะ
อ่ะอันนี้ไม่ไม่ไม่ ก็น่าจะเกี่ยวปะรู้สึกเหมือน เหมือนตอนย้อนความแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออมันมันมีช่วงย้อนย้อนความแล้วเราไปเจอแก๊งสเตอร์รอนอ่ะ
ช่วงก่อนเราได้พลังอ่ะ
ใช่ใช่เออ โหแม่งเดิน
เนี่ยตั้งถังชุดใหม่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยผมชอบความแบบ unique ของอานาซาขนาดแบบมึงมีพีวีมึงจะดูเบียว
เบียว
<laughs> แบบ <laughs> มึงแบบขนาด
ท่าประจำตัว
เออ เนี่ยแล้วมีนาถือร่มเว้ย
รูปใหม่
เป็นมีนาร่างถือร่มเว้ย เฮ้ยเท่จัดเลยอะ ทำไมนึกถึงไอ้นี่วะ
สลับอันนั้นนะเเควินแต่อะไรตัวเราด้วยนะ
นึกถึงอาเชลอน คือคือแบบใช่ใช่
ของต่อ
ผู้คนลุกว่ะมันเหมือนส่งต่อแบบให้เรายี่เหี้ยแบบ แล้วเอ็นโอ้ my god มัน แล้ว part สองคือแบบว่าเราดำเนินเนื้อเรื่องคู่กับเอลี่อ่ะ แล้วมีนาโอ้มันมันไฮแบบทุกอนูแล้วเนี่ย แพทหน้านี่คือแบบ โอเคผมจะออเบนแล้ว
เดือดแน่นอน
คูณทรงคูณสองใช่ไหมผมยังไม่ได้เติมเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์รูดบนจีจัดจะแบบมีนาที่มากเลยอ่ะผมว่าไม่ใช่
<chuckles> รูดให้หมดใช่ไหม
skin แน่ตัวใหม่ชัวร์ๆแต่เท่มากผมนึกถึงอาเชลอนว่ะ
ตัวใหม่ แล้วก็ภายนอกก็หายไป
ถือพอถือร่มนึกถึงอาเชลอนเลย มีสโคลัมด้วยเมื่อกี้นะ เดินคู่มา
ลำเหอต้าไง
สโคลัมเฮอร์ต้าคือแบบอารมณ์เหมือนเข้า phase ใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็แก๊งใหม่ไงเข้าใจปะ มีเคยด้าสโคลัมเฮอร์ต้าดันถึงมีเอลี่มีมีนาคืออันนี้คือแก๊งเซตใหม่
อันนั้นก็หายไป
เพราะเซตเก่านี่คือแบบโลกเก่าแล้วไง เนี่ยเนี่ยเห็นว่าเป็นแก๊งเซตใหม่โอ้มันเท่ว่ะมัน
เป็นไททันแล้ว
มันโอ้โหไหวก็ เฮีย
ไม่มีอะไรอยู่ มีอะไรอยู่ข้างมีนามีนาความทรงจำป่ะใช่ไหมมีอะไรอยู่ข้างมีนาไม่ใช่
ทำไม ไหนไหนไหน
ตอนที่มีนาวิ่งจะมีอะไรผ่านหน้าไปก่อนอะ
ไหนไหนวะ
ใช่ไหม
มันเป็นไอ้นี่เปล่า เฮ้ยเป็นลูกไฟวิญญาณ
ไอ้นี่ไงเมโมสไปร์ไหม
เป็นเหมือนลูกไฟวิญญาณ
ไอ้นี่ไงไอ้แมงกะพรุนน่ะบับบับแมงกะพรุนในในในซูอ่ะ
What the fuck
ใช่ไหม มันคือไอ้มันคือไอ้เหมือนแมงกะพรุนในซูอ่ะ
แมงกะพรุนในซู
ไอ้ซิซิมูเลตอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ มันดูแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะมันดูแบบเหมือน เหมือนตัวปีศาจอะไรสักอย่างอ่ะที่แบบดูดิตรงตรงแขนอ่ะมันเป็นสตริปนะแต่เขาออกแบบให้เป็นรูปปากตรงตรงแขนแขนแขนซ้ายอ่ะ แล้วเราก็ดูดูตรงหน้าอกอะมันดูแบบย้อยๆอ่ะคือแบบ เหมือน เหมือนปีศาจอ่ะเหมือนปีศาจเลยอ่ะร่างดีวิลเหรอวะแต่ที่ที่ที่รู้ๆอ่ะตอนแรกแบบเปิดมีนามานึกว่ามีนาจะเป็นตัวร้ายคงไม่ใช่แล้วล่ะคงจะเป็นพวกเราเนี่ยแหละแต่แค่แบบเปลี่ยนมูดอะเปลี่ยนมูดไปเลยอะ คงไม่ได้เป็นแบบไอ้นี่ปะคงไม่ได้เป็นเหมือนมีนาแบบว่าร่างจอมยุทธ <laughs> ที่แบบว่าเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเฉยๆอะไรอย่างงี้ แต่น่าจะเปลี่ยนตัวละครใหม่เลยอันนี้ได้พลังจากพวกพ้อง เฮียอันนี้อะไรวะเนี่ย เฮียแม่งเท่จัดเท่จัดอ่ะเนี่ย คือรู้เลยว่าอาวุธคือล่มแน่ๆเลย <laughs> อาวุธคือล่ม อุ้ยแต่แบบอันเนี้ยเนี่ยขอขอแบบดูเอลี่ชัดๆนะ
เอลิแฮชเชอร์ชัด
โอ้เนี่ยจังหวะเนี้ยอาจารย์ไก่แม่งโคตรสนองดีเชี่ยเชี่ย
ซิม
<laughs> โอ้มันมันมันสัมผัสได้ จริงๆนะ โอ้เป็น Primogem ด้วย เนี่ย เอาโตปะถ้าแคปภาพเนี้ยไปหลอกอะไรนะคนเล่นHonkaiStarRailแบบโอ้เอลี่ได้ skin นะครับ
ตั้งใหม่
เชื่อ คือมัน <laughs> คือแบบมันมันได้อะคือแทบจะถอดร่างนี้ไปใส่ skin ใน HonkaiStarRail ได้เลยอะคือมันมันมัน
เอ้ย
มันใช่อ่ะ
ผมเพิ่งไปเห็นผมเพิ่งไปเห็นกิฟต์มันคือกิฟต์ มันคือท่าเดียวกับไอตอน สู้กับแฮชเชอร์อันนั้นเลยนี่หว่า
เออใช่ ผมถึงบอกไอ้ละ
ไอไอที่ไอไอที่มันทำอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็มีไอตา
เออ
วีรชนทุกคนอ่ะ
ใช่มันคุ้นไงผมถึงแบบ
สนองนี้คนเล่นด้วย
ไอ้ผมถึงบอกเลยว่าแบบทำไมมันคุ้นๆว่าไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ย เนี่ยคือ โหแบบทำไมผมรู้สึกว่าโมเดลมันดูแบบดีแปลกๆวะ <laughs> อาจารย์ไก่นี่แม่งไปเคี่ยนคนออกแบบอะไร กูจะเอาอย่างนี้ โหคือแบบ
อวยอะอาจารย์ไก่อะนะ
เอออันนี้ต่อยใครวะเนี่ยต่อยไรกัส
นี่นี่นี่ ผมลงกิฟต์ให้ละ
เออ
ท่าเดียวกันเลย
โอ้โห
ปึ้ง
แม่ง ผมขอค้างค้างไว้ที่ท่าเนี้ย
Absolute Cinema
นี่มันคืออันนี้ นี่ เนี่ยอันเนี้ย ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะ แต่มันคืออันเนี้ย <laughs> ทำไมอ่ะอาจารย์ไก่แม่งผมอยาก คือถ้าผมทำงานในบริษัท เกมอะผมอยากจะเป็นคนแบบอาจารย์ไก่อะที่แม่งแบบสามารถสนองนี้ตัวเองได้อย่างเงี้ย ผมว่าแบบ น้อยคนมากเลยนะที่แบบจะมาถึงจุดที่แบบแม่งสามารถสนองนี้ตัวเองในเกมได้แบบเนี้ย <laughs> มันไม่ใช่แบบเพราะว่า คุณอย่าลืมนะบริษัทเกมอ่ะคือมันเอาความชอบส่วนตัวมามาใส่ไม่ได้อ่ะยกเว้นไอ้ค่ายนี้มันทำได้อ่ะ มันต้อง <laughs> มันต้องแบบทำตามแบบบอร์ดบริหารสั่ง <laughs> อันนี้มันทำตามจานไก่สั่ง